น้องอาเธอร์มาที่ Musketeer Sport Club นะคะ เป็นสวนสัตว์ที่อยู่ในพุทธมณฑลสายสามดูสิ อ๋อ มันเข้าไม่ได้ นุ่นดูอาเธอร์ของเรา อ่ะไปดิไปเดินดูดิ
นี่ดิ
ไปดูดิไปดู
ดูนี่ดิ
นี่นกอะไรเนี่ยอาเธอร์ นกพิราบ <laughs> ไปดูดิ ดูพี่เขาดิ เดินไปดูเร็ว เดินไปดูพี่เขาได้ พี่เขาใช่นกอีมูหรือเปล่า ใช่ไหมอ่ะ พี่เขาใช่อีมูไหม น่ารัก เนี่ยมีฟลามิงโก้ด้วย เออ ฟลามิงโก้สีซีดอีกอะ เชื่อเอ๋เนี่ยไดโนเสาร์ตัวนี้คือไดโนเสาร์สมัยก่อน แต่มันจิ๋วแล้วนี่ไง เห็นปะอ่ะไหนดูซิมาเดินดู นกไอ้นี่ไงลูก duck เป็ด เป็ดวูดดี้เปล่า ว้าว
น้าหนู
นี่ไงเห็นพี่เขาไหมเนี่ย เห็นพี่เขาไหมอู้ อู้พ่อขาใหญ่มากเลยอะดูดิ
อะไรเนี่ย
อืม เนี่ยเป็นเท้าช้าง เป็ดน่ารักจัง
ไปดูข้างในต่อ
ได้ครับ มีอาหารปลาขวดละยี่สิบบาท อันนี้เหรออาเธอร์ นู่นเต่าโอ้แคนการูจิงโจ้นู่นด้วย แคนการูจิงโจ้ แล้วก็มีเต่า ซูคาต้าเหรอโอ้โหย
หนาหนู
นั่นน่ะ
พ่อเจ้าพ่อเจ้า ดูดิ
เต่าใหญ่กว่าที่ซูคาต้าอีกอะ แสดงว่าเขาเลี้ยงนานแล้ว มาจะไปทางนู้นเหรอมี อาเธอร์ ปลาตัวเบ้อเร่อเลยเร็วๆโอ้ย โอ้ย มีเลด้วย
เร็ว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 
ไม่เอาแม่พูดอย่างนี้ ปลาช่อนอเมซอนลูก ว้าวโอ้อาเธอร์ ดูดิพี่เขามาหาหนูแล้วน่ะ โอ้ย ดูสิ โอ้ย เลลูกเลปลากระเบน
อุ้ย มันว่ายน้ำได้ด้วย
ใช่ โอ้ ปลาช่อนอเมซอนตัวเบ้อเร่อเลยนี่ดูสิ
ปลา
อาเธอร์ sit down บ๊ายบายเลย
บายบายเอ้าบายบาย
ไม่ตายลูกเขาลอยนะ โอ้ย
บาย
ดูดิ ไม่ตายครับ เขาอยู่เฉยๆลูก เห็นไหมเนี่ย ตัวใหญ่ๆอ่ะเขาเรียกว่าปลาช่อนอเมซอนที่ตัวใหญ่สุดเลย เห็นไหมว้าวเล เลขึ้นมาทักทายแล้วเห็นเปล่า เธอหันมาแล้ว
ไม่เคาะนะไม่เคาะนะ
ไม่หล่นเหรอครับ พี่เอาว่ายน้ำไง นี่ปลาช่อนอเมซอนเห็นไหมตัวเบ้อเร่อเลย
กินเลย
เผือกมีแรดเขี้ยว มีอะไร มีปลาพวง มีปลากายเผือก มีปลาช่อนอเมซอน แล้วมีปลาชะโด
อยู่นี่นะ
อุ้ยออกออก
เลย
เลมาหาเธอแล้ว ครับ ชื่อไหมตัวนั้นน่ะ นู่นจระเข้ ป้อนยากเหมือนกัน ต้องป้อน ท่าอะไรอะลูก
เบียร์ไม่เอาลูกไม่เอาครับ นี่พ่อซื้ออาหารไปไหม
<laughs> น้องสองขวบหกเดือน
พ่อกันเหรอ
ใช่อาเธอร์สองขวบสี่เดือน
กินน้ำไป เบียร์กินน้ำก่อนเร็ว
อาเธอร์เลยดูตัวใหญ่กว่าเลย
สีเขียวไปเร็ว อ้วนอ้วน
อ้วน
แล้วอ้วน
ว้า ไม่ตายครับลูกเขานิ่ง
หลับอยู่
อุ้ยเล อาเธอร์เลบินแล้วหนุนครับ
เออดูนั่นดิเลือดดูนั่นดิ
เลบินแล้วหนุน เลบิน <laughs> ไม่แต่คน น่ารัก
ให้หมอหน่อย ว้าวปลามีปลาปีนผา
นี่มีเต่าอ่ะเธอนุ่น
มันกลัวอะไรวะน่ะ
ไอคาพิล่าอะไรอ่ะ คาพิอะไรสักอย่างอ่ะ แม่ก็จำชื่อไม่ได้ หนูยักษ์ หนูยักษ์ เขาคือหนูยักษ์ลูก ชอบไหมอ่ะ อุ้ย เต่านะอาเธอร์ อาเธอร์พี่มาแล้วเนี่ย อาเธอร์พี่มาแล้ว กูจิงโจ้ เนี่ย อาเธอร์เห็นไหมเนี่ย อาเธอร์เห็นแคนการูจิงโจ้เนี่ย
เฮ้ย มีไก่ตัวนะไอ้ไก่นี่มันไก่
ชิกกี้
เออชิคกี้
ดูดิ ดูดิ จุดสองห้อย <laughs>
เข้าไปดูน้ำตก
ว่าอุ้ยชิกกี้ตัวเล็กน่ารักจัง นั่นน่ะหัวฟูฟู อืม ว้าวอาเธอร์รักเป็ด น้องเป็นตัวอะไรเนี่ยขายาวจัง เป็ดกิน หรือทำเสียงอะไร
นี่มา
อาบน้ำ
เธอตกนะจมนะ
เออดูดิ ปากดูปาก
เธอจมนะ
เธออย่ามือไปสกปรก
มือสกปรก โอ้ยโอ้ยโอ้ยเป็ดบินเป็ดบิน เป็ดเหินไปหา หงส์หรือเปล่า อาเธอร์เขาห้ามเข้าลูก เข้าไม่ได้ครับ ทางนี้เข้าไม่ได้ อ้าว อ้าว อ้าวนี่ เห็นไหมได้ได้ได้ค่ะอ๋อหนูจะชวนไปดูปลาตรงนู้นนะครับโอ้นี่แคนการูจิงโจ้กับ turtle เต่ายักษ์นะครับอ่ะเธอจะพาไปดูปลาอีกแล้วนะ
นั่นไง มีตัวคาปิบาร่า
อ๋ออันนี้ดูสิ
ไหนวะร้านร้านน้ำนี่เหรอ
อืม
เหมือนกันปะ
โอ้ยอาเธอร์มี มีนี่ด้วย อาเธอร์ไปดูดิ
คาเฟ่
เหมือนกันแหละ อาเธอร์มีนกแก้วด้วยข้างในอยู่ นั่งแรดปะเนี่ย
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมามานี่เร็ว
โอ้ยมีนกแก้วด้วยนี่
นี่ดูนี่สิเธอดูนี่สิ พี่แก้ว โอ้ยแกล้งกันทำไมเนี่ย ใจร้ายจัง
อาเธอร์เห็นไหมลูก สิเอาไปดูได้
นี่
ฮะ อะไร ป๊อกแป๊ก น่ารักจังเลย ไหนนี่ดูพี่แบร์หมีดิ โอ้ยหันมาเร็วหันมาอาเธอร์หันมาลูก
นี่คือ
โอ้
โอ้ชอบไหม อาจจะชอบป่ะ